สวัสดีค่ะ Tina หาทำนะคะ วันนี้ เราจะมาทำ ขนมปังอัลมอนด์นะคะ เป็นขนมปังที่ ไม่มีส่วนผสมของแป้ง ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล เพราะฉะนั้นมันดีกับสุขภาพมากนะคะ เหมาะสำหรับ ทุกวัยทุกคน โดยเฉพาะคนที่กำลังลดน้ำหนักนะคะ เหมาะสำหรับพวกเป็นวีแกนด้วย แล้วก็คีโตด้วยนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ง่ายๆ ส่วนผสมหลักมี 3 ส่วนนะคะ ส่วนแรกคือส่วนที่เราเรียกว่า ส่วนผสมส่วนแห้งนะคะ ส่วนแห้งก็จะมี แป้ง อัลมอนด์หรือที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า almond flour almond flour อย่างที่สอง baking soda ภาษาอังกฤษก็ baking soda อย่างที่สามเกลือทะเลนะคะ sea salt อย่างที่สี่ คือ งาดำ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า black sesame seed black sesame seed นะคะ ส่วนที่สองเราเรียกว่าเปียกที่เป็นส่วนเปียกนะคะ หรือ wet ingredients ส่วนเปียกเราจะใช้ ไข่นะคะ 5 ฟอง eggs อย่างที่สองเราจะใช้น้ำผึ้ง honey honey อย่างที่สามน้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอก เราจะใช้ extra virgin olive oil extra virgin olive oil อย่างที่สี่ apple cider vinegar นะคะ ภาษาอังกฤษก็ตรงตัวเลยก็คือ apple cider vinegar อันนี้คือ ส่วนเปียก แล้วก็ต่อไปก็คือเป็น option option ก็คืออันเนี้ยถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ อันนี้คือใบไธม์นะคะ ใบไธม์ thyme leaf ครบแล้วนะส่วนผสมมีแค่นี้เอง เราใช้ อันเดียวเลยค่ะ เครื่อง ผสมอาหาร food processor food processor เดี๋ยว Tina จะใส่ recipe ไว้ให้ในคลิปนะคะ เราดูวิธีทำกันค่ะ อย่างแรกเลย ส่วนผสมส่วนแห้ง แป้งอัลมอนด์ของเรา แป้งอัลมอนด์ของเรา เราใช้2 เศษ1ส่วน4ถ้วย เบกกิ้งโซดาค่ะเบกกิ้งโซดา อันนี้เราใส่ ครึ่งช้อนชานะคะครึ่งช้อนชา ต่อไปเกลือทะเลนะคะ ครึ่งช้อนชาเหมือนกัน ต่อไป งาดำ1ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้น เราจะ ปั่นเขา ผสมเขาเข้าด้วยกันนะคะกดประมาณ10ครั้ง โอเคเรียบร้อยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะส่วนผสมเขาจะเข้ากัน หลังจากนั้นใส่ส่วนเปียกเราเริ่มใส่ไข่เลยนะคะ ไข่5ฟองไข่5ฟอง ต่อไป น้ำมันมะกอก1ช้อนโต๊ะ ต่อไป Apple cider vinegar นะคะ1ช้อนโต๊ะเหมือนกัน ใส่น้ำผึ้ง honey ช้อนโต๊ะครึ่ง เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะผสม ส่วนผสมเข้าด้วยกันนะคะกดแค่ประมาณ8ครั้งนะคะ ไปเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ อีกหนึ่งอย่าง อันนี้เป็น option นะคะเป็นทางเลือกถ้าเราอยากใส่ให้มันมีกลิ่นหอมๆหน่อยนึง แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องใส่อันนี้ Tina ใส่
Thyme leaf ใบไธม์นะคะ
แล้วเราก็ ปั่นอีกนิดนึง ให้เขาละเอียด เสร็จค่ะ ขนมปังอัลมอนด์ของเรานะคะหน้าตาเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะใส่เตาอบ นะคะ โอ้กลิ่นหอมมากกลิ่นหอม หอมจริงๆค่ะหอมจริงๆอันนี้นะคะ เราก็เทส่วนผสมที่เราทำเสร็จแล้วเป็นเหมือนคัพเค้กอะค่ะเพราะว่ามันง่ายดีเวลาเอาไปฝากใครก็ ดูน่ารักดีนะคะผสมที่ทำได้8ถ้วย เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปอบ ประมาณ12นาทีนะคะที่ไฟ180องศาก่อนหน้าที่เรา จะผสม ส่วนผสมของขนมปังเนี่ยเราวอร์มเตาอบก่อนสักครึ่งชั่วโมงนะคะตอนนี้เตาอบเราก็ร้อนได้ที่แล้วเดี๋ยว Tina จะเอาเข้าไปอบแล้วเดี๋ยวอีกประมาณ12นาทีออกมาดูกันนะคะโอเคค่ะไปอบกันค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขนมปังอัลมอนด์ของเรา น่ากินมากๆ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากไม่ยากเลย แล้วเราจะมีขนมปังคุณภาพดีๆ ที่กินแล้วไม่อ้วนไม่อ้วนนะคะ ลองทำกันดูนะคะ แล้วก็ลองชิมดูฝีมือตัวเองนะคะ ว่าอร่อยแค่ไหน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะคราวหน้า Tina จะหาอะไรดีๆ มาฝากอีกนะคะ อย่าลืมนะคะอยู่บ้าน stay safe การ์ดอย่าตกค่ะ เราต้องร่วมด้วยช่วยกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ